วาย วายลุงกำนันมาแล้ว ลุงกำนันมาแล้ว ลุงกำนันมาแล้ว วายลุงกำนันมาแล้ว10 เดือนแล้วเนี่ย มาแล้ว <laughs> สู้เข้าไป อย่าได้ถอย เว้ย <laughs> โอ๊ย